มาครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใส่ลูกดอกนะครับ มีมือใหม่หลายๆท่านนะครับ ติดปัญหาตรงที่ว่าใส่ลูกดอกยากนะครับ ไกแข็งบ้างอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มจากลูกดอกมินินะครับ เวลาใส่นะครับ ให้เรายกขึ้นนะครับ ยกปลายขึ้นนิดเดียวครับนิดนึง แล้วก็โยกนะครับ โยกโยกเข้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เราโยกเข้านิดเดียวครับ ครับผมขึ้น safe ได้ปกตินะครับ ไม่ลั่นนะครับ โอเค เดี๋ยวอีกรอบนะครับ นี่ครับ โยกลงไปนะครับ ให้จับตรงเงี่ยงลูกดอก โอเค ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวยาวกันบ้างนะครับ ตัวสี่มิลยาวสามสิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้จะเข้าง่ายหน่อยนะครับ ให้เราจับปลายลูกดอกนะครับ